ตอนนี้มาอยู่จุดที่คิดว่าน่าจะสวยสวยที่สุดเลยอ่ะ เพราะว่า เราจะได้ใกล้ชิดกับ ดอกบัวเยอะมากนะครับ แล้วมองไปด้านหลังอ่ะ มันจะแบบสวยงามสุดลูกหูลูกตาเลย จุดนี้สวย แล้วก็เราเราอยู่ใกล้ชิดดอกบัวนะ ดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่จริง ๆ นะครับ โอ้สุดยอดเลย สวยมาก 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 <laughs> Three minute โอเค เนี่ย ดอกบัวแต่ละดอกนะครับ มันจะ พอเราซูมเข้ามาใกล้ๆอ่ะ มันจะสวยมาก มันดอกใหญ่แล้วก็ ดูสมบูรณ์จริง ๆ เลย สวยงามสุดลูกหูลูกตาเลยอ่ะ ครั้งนี้รู้สึกโชคดีนะครับ คือ คือมาแล้วเราได้เห็นแบบ บรรยากาศสวยงาม เคยมาสองครั้งแล้วนะ แต่ว่าที่ผ่านมาคือเรามาสาย นะ แล้วก็มันก็ไม่ค่อยเห็นดอกบัวเยอะขนาดนี้ ครั้งนี้แบบ สุดยอดจริงๆ Amazing มากเลยนะครับ อุดร อุดรธานีมีของดีน่าเที่ยวนะครับ อย่าลืมนะมาอุดรต้องมาเที่ยว แนะนำต้องมาตอนเช้าๆนะครับ เราจะได้เห็นดอกบัวแบบ กำลังเบ่งบานสวยสุดๆเลย มันน่ามันน่าทึ่งมากเลย <laughs> สุดยอด <laughs> How many minutes? โอเค One more. มาตอนเช้าหนึ่งเราได้ชมดอกบัวที่แบบยังสวยงามสด สวยอลังการ แล้วก็เราได้สัมผัสบรรยากาศนะครับ เย็นสบายๆ ไม่ถึงกับหนาวมากนะครับ แล้วก็ คือคือพระอาทิตย์ขึ้นน่ะยังไม่แดดจ้านะยังไม่ร้อนนะครับ เราก็ได้บรรยากาศแบบสวยสุดๆนะครับ ชมดอกบัว อ่า รับ feel อารมณ์แบบ ไปเที่ยวเมืองหนาวนะครับ เยี่ยมเลย โอเคครับ ไปต่อ ครับ <laughs>